สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะวันนี้นั่นวันนี้วันที่หนึ่งนะคะสิงหาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะคะ วันนี้ก็ ขอแสดงความดีใจกับทุกคนนะคะวันนี้ทุกคนจะถูกหวย นะคะวันนี้นะคะเจ๊ตังก็จะมา ตีเลขเนาะโอ้ไม่ต้องตีดอกพี่น้องลายเซ็นสำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะเพราะว่าตัวเลขมันชัดมากนะคะแต่ว่า มันก็แปลไปได้หลายอย่างนะคะสำหรับลายเซ็นนะคะ เป็นลายเซ็นที่สวยงามมากนะคะท่านผู้ชมเป็นลายเซ็นที่สวยงามมากนะคะสำหรับเจ๊ตังนะคะเจ๊ตังชอบตัวไหน วันนี้จะพูดแต่เฉพาะตัวที่ตัวเองชอบนะคะแล้วก็มองเห็นเท่านั้นนะคะส่วนว่า ส่วนที่ว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นตัวไหนนั้นก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ ได้นะคะเผื่อจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งเผื่อจะแบ่งปันโชคลาภให้กับแฟนคลับของเรานะคะท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับคนที่คอมเมนต์นะคะ วันนี้นะคะวันนี้สำหรับออของเจ๊ตังนะคะสำหรับตัวเลขที่ชอบ ในลายเซ็นสำนักสงฆ์แล้วก็ที่เอ่อมองอยู่ที่มองเห็นตรงประตูทางเข้าของพ่อปู่แม่ย่าด้วยนะคะก็คือ จะสรุปตัวเลขสำนักสงฆ์นะคะที่เจ๊ตังชอบนะคะเจ๊ตังคิดว่าจะเป็นตัวเลข นำโชคของเจ๊ตังนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าใครชอบก็ ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ สำหรับตัวเลขสองตัวนะคะที่เจ๊ตังชอบจะมีหนึ่งห้า สองสาม สองห้า สองหก สามเก้า นะคะ แล้วก็ สองแปด แล้วก็ แปดสอง ตัวกันจะมีห้าเก้านะคะตัวกันโอ้มีตัวกันน้ำพี่น้อง <laughs> ตัวกันมีห้าเก้านะคะ หลายตัวมาก <laughs> หลายตัวมากแต่ว่าพูดให้ฟังก่อนนะคะคือตัวเลขที่เรามองดูแล้วเนี่ยที่เราชอบแล้วก็ตัวเลขที่เราคิดว่าเอ่อ น่าจะโชคดีนะคะแต่ว่าถ้าใครชอบก็คือ ลอง จับหรือหยิบเอาเป็น หนึ่งคู่สองคู่สามคู่ไม่จำเป็นต้องเอาหมดนะคะเพราะมันเยอะนะคะเพราะมันเยอะแล้วให้ท่านผู้ชมไปวิเคราะห์อีกทีนึงนะคะอันนี้คือตัวเลขที่แอดมองเห็นเท่านั้นนะคะมองเห็นเท่านั้นโดยส่วนตัวนะคะ หนึ่งห้าสองสามสองห้าสองหกนะคะ สามเก้า สองแปดและแปดสองนะคะ หนึ่งห้าสองสามสองห้าสองหก สามเก้า สองแปดแปดสอง ตัวตัวกันคือห้าเก้าพี่น้องมีตัวกันน้ำเด้อ นะคะ และสามตัวนะคะ สามตัวที่มองเห็นนะคะสามตัวที่มองเห็นนะคะหนึ่งสามสองเห็นชัดมากนะคะตรงคลิปที่ลงไปเอ่อที่ ไปอยู่ตรงที่ประตูนะคะประตูหน้าวัดนะคะ ที่เห็นเป็นตัวเลขชัดเจนถ้าใครไปดูคลิปนั้นนะคะจะเห็นเป็นตัวเลขชัดเจนมากที่เจ๊ตังวงวงวงไว้นะคะเอาปากกาสีแดงวงไว้จะเป็นตัวเลขหนึ่งสามสองชัดเจนมากและก็ได้บอกกับ พ่อปู่แม่ย่าว่าถ้าเกิดเจ๊ตังโชคดีกับตัวเลขอันนี้นะ <laughs> มีงบที่บนไว้นะคะมีงบที่บนไว้นะคะ ก็จะไปรำถวายนะคะคนที่อยู่ตรงนั้นก็จะไปรำถวายนะคะใส่ชุดภูไทยแต่ถ้าใครถ้าใครโชคดีอย่าลืมไปด้วยกันเด้อนะคะตัวเลขนะคะตรงนั้นน่ะเจ๊ตังมองเห็นชัดเจนคือเป็นหนึ่งสามสอง หนึ่งสามสองเราอาจจะเอาสามสองสองตัวหรือว่าหนึ่งสองหนึ่งสามก็ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆเห็นตัวเลขชัดเจนคือหนึ่งสามสองนะคะ ก็เลยสองตัวก็จะเป็นสองสาม สามสองนะคะอาจจะเป็นหนึ่งสองหรือหนึ่งสามก็ได้นะคะ และสำสำหรับสามตัวนะคะของลายเซ็นนะคะของลายเซ็นก็น่าจะเป็นหนึ่งศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชมหนึ่งศูนย์ห้า สองสามเก้าสองสามเก้าแปดหนึ่งห้าห้าหนึ่งแปด หนึ่งแปดสองสำหรับเอ่อลายเซ็นนะคะก็ ลายเซ็นวันนี้นะคะลายเซ็นวันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะสำหรับตัวเลขลายเซ็นที่แอดมองเห็นนะคะท่านผู้ชม หนึ่งศูนย์ห้า สองสามเก้า แปดหนึ่งห้าห้าหนึ่งแปดนะคะแปดหนึ่งห้าห้าหนึ่งแปดมั่นใจที่สุดคือตัวนี้นะสำหรับชอบส่วนตัวนะคะอันเนี้ย ปักหมุดไว้เลยแปดหนึ่งห้าห้าหนึ่งแปด มากหลายพี่น้อง แล้วก็หนึ่งสามสองค่ะ หนึ่งสามสอง แปดหนึ่งสองนะอย่าลืมนะอย่าลืม เราอาจจะถูกสามตัวอีกก็ได้วันนี้ใครจะไปรู้ <laughs> พี่น้อง <laughs> เป็นตาโชคดีเราวันนี้อารมณ์ดีไหม <laughs> นะคะ คิดว่าวันนี้เราอาจจะโชคดีนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงเราไปเราไปไหว้ ไปไหว้พ่อปู่แม่ย่านะคะลำสวยๆด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านถูกตัวเลขสองตัว สามตัวตัวเลขนำโชคสองตัวสามตัวนะคะบอลอนะคะ ท่านผู้ชมอ่ะขอเน้นอีกทีนึงเนาะขอเน้นอีกทีนึง สำหรับนะคะ เอ่อสามตัวนะคะสำหรับสามตัวเจ๊ตังจะเน้นตัวไหนเจ๊ตังชอบที่สุดหนึ่งสามสองหนึ่งสามสองและ เอ่อ แปดหนึ่งห้า ตัวนี้เน้นเลย หนึ่งสามสอง แปดหนึ่งห้านะคะ ชอบที่สุดหนึ่งสามสองแปดหนึ่งห้ามีใครชอบบ้างคอมเมนต์หน่อยเด้อ ผู้ใดมากก็คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อขันผู้ใดมากขันผู้ใดโชคดีไปเจอกันที่ประตูโขงหน้าวัด <laughs> เอาอีหลีได้เนี่ย เราน่าจะอาจจะเป็นผู้โชคดีนะคะเราอาจจะเป็นผู้โชคดีต่อเนื่องก็ได้นะคะเพราะว่างวดที่แล้วเราถูกสามตัวงวดนี้ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ฟุกนะคะมันอาจจะเป็น บุญวาสนาเราอาจจะยังมีอยู่ก็ได้นะคะก็อยากภาวนาให้ ทุกท่านโชคดีนะคะแล้วก็ ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะสำหรับใครที่ถูกงวดที่แล้วแล้วก็งวดนี้ก็ขอให้ถูกอีกให้รวยอีกเด้อนะคะ และและนะคะ สำนักสงฆ์ผ่านไปเนาะตัวเลขของสำนักสงฆ์ผ่านไปนะคะ สำหรับนะคะสำหรับตัวเลขของ เอ่อที่ เก็บให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาอีกนะคะตัวเลขมีอยู่นะคะของเอ่อเป็นดงเกลือนะคะแล้วก็เป็นตัวเลขทะเบียนของเจ๊ตังนะคะ ตัวเลขของบ้าน ลงเลื่อยค่ะพูดผิดนะคะขอโทษขอโทษพูดผิดนะคะของลงเลื่อยนะคะที่เจ๊ตังชอบนะคะก็จะมีสองศูนย์กับสามห้านะคะ อันนี้บ้านลงเลื่อยนะก็ฝากท่านผู้ชมพิจารณาไว้ด้วยนะคะมีที่เจ๊ตังชอบคือสองศูนย์แล้วก็สามห้านะคะ สองศูนย์สามห้านะคะ และเลขทะเบียนรถนะคะของเจ๊ตังนะคะรู้สึกว่าจะชนสามครั้งแล้วนะคะเดือนนี้ก็ฝากทะเบียนรถไว้ด้วยทะเบียนรถไว้ด้วยทะเบียนรถเจ๊ตังสี่ห้าห้าเจ็ดนะคะสี่ห้าห้าเจ็ด จะกลับกันมันก็จะเป็นห้าสี่เจ็ดห้าเนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวเลขของน้องเฟรนนะคะ สำหรับตัวเลขของน้องเฟรนมาใหม่ล่าสุดจะเป็นห้าศูนย์นะคะ ตัวเลขของน้องเฟรนมาใหม่ล่าสุดจะเป็นห้าศูนย์ และสี่หก สี่เจ็ดแล้วก็สี่แปดนะคะท่านผู้ชมฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวเลขน้องเฟรนนะคะ ส่วนใครจะชอบตัวไหนท่านผู้ชมก็ จดไว้แล้วก็พิจารณาได้เลยนะคะ อันนี้คือตัวเลขที่เจ๊ตังคัดมาแล้วก็คิดว่าตัวเองชอบด้วยนะคะก็ จะพิจารณาดูก่อนว่า จะเอาตัวไหนไปนำโชคนะคะท่านผู้ชมนะคะ คือตัวเลขมันก็เยอะเนาะแต่เราก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้เอ่อ รวม ทุกตัวมาให้นะคะอันนี้เอาเฉพาะตัวที่ตัวเองชอบมานะคะก็เลยมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะคะแล้วก็ ที่ชอบที่สุดก็คือ สำนักสงฆ์สำนักสงฆ์แล้วก็ที่เห็นสามตัวที่ประตูหน้าวัดนะคะ อ๋อลืมลืมลืมค่ะท่านผู้ชมตัวเลขของ น้องเทวินเทวินนะคะที่บอกไปเมื่อกี้นี้เนาะ เทวินของเทวินนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขของเทวินนะคะ ที่เทวินเทวินเขียนมาล่าสุดนะคะ สำหรับตัวเลขของเทวินนะคะก็จะมีเลข มีเจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะห้าหนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชม ห้าหนึ่งแปดนะคะ ห้าหนึ่งแปดเนาะ ตัวเลขของเทวินล่าสุดจะมีห้าสามกับห้าเก้านะคะ วันก่อนน่ะเขาเขียนให้ไปเจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดแล้วก็ห้าหนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชมก็เจ๊ตังก็ชอบนะคะห้าหนึ่งแปดกะว่างวดนี้ก็จะจัดเต็มเหมือนกันนะคะสำหรับห้าหนึ่งแปดของเทวินนะคะ ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอาจจะมาช้าหน่อยนะคะแต่ก็อยากให้ทุกคนโชคดีนะคะก็เลยมานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ๊ตังด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ